สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอวิธีการใช้ระบบกิจกรรมนักศึกษา กรณีศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตากนะคะ สิ่งที่ปรากฏอยู่นี่นะคะ จะเป็นในส่วนของหน้าแรกนะคะ ที่ผู้ใช้ทั่วไปสามารถเข้าดูได้นะคะ ผู้ใช้ทั่วไปนะคะ จะสามารถเข้าดูข้อมูลเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยนะคะ ดูประวัติความเป็นมาของมหาวิทยาลัยนะคะ ดูวิสัยทัศน์และพันธกิจนะคะ เอกลักษณ์ ปณิธาน และอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยนะคะ ผู้ใช้ทั่วไปนะคะ ยังสามารถดูข่าวประชาสัมพันธ์ของทางมหาวิทยาลัยได้นะคะ สามารถดูกิจกรรมของมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็สามารถดูภาพกิจกรรมของมหาวิทยาลัยได้นะคะ ค่ะ และยังสามารถดูวิดีโอของมหาวิทยาลัยได้ด้วยนะคะ
ต่อไปเราคง
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของแอดมินนะคะ แอดมินนะคะ จะต้องทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนนะคะ โดยการกรอกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านนะคะ ค่ะเมื่อทำการเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ จะเข้าสู่หน้าของการจัดการข้อมูลต่างๆของเว็บไซต์นะคะ จะมีการจัดการกิจกรรมนะคะ ก็คือสามารถเพิ่มกิจกรรมได้นะคะ สามารถเพิ่มกิจกรรมลบและแก้ไขกิจกรรมได้นะคะ ค่ะแอดมินในส่วนของการจัดการกิจกรรมนะคะ สามารถเลือกห้องเรียนที่จะเข้าร่วมกิจกรรมได้นะคะ ค่ะสามารถเช็คชื่อผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ค่ะ พอเราเช็คชื่อแล้วนะคะ ก็จะทำการบันทึกข้อมูลนะคะ ของนักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ค่ะและในการจัดการกิจกรรมนะคะ ก็ยังสามารถดูกราฟนะคะ สถิติของผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรม และผู้ที่ไม่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ค่ะต่อไปจะเป็นในส่วนของการจัดการข่าวสารนะคะ ก็สามารถเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลข่าวประชาสัมพันธ์ของทางมหาวิทยาลัยได้นะคะ ค่ะต่อไปจะเป็นในส่วนของการจัดการข้อมูลนักศึกษานะคะ สามารถเพิ่มข้อมูลนักศึกษา ค่ะสามารถเพิ่มข้อมูลแล้วก็ลบแล้วก็แก้ไขข้อมูลได้นะคะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของการจัดการข้อมูลห้องเรียนนะคะ สามารถเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลห้องเรียนได้เช่นกันนะคะ และในส่วนของการจัดการข้อมูลสาขานะคะ ก็สามารถเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลสาขาได้ค่ะ ในการจัดการข้อมูลคณะนะคะ ก็สามารถเพิ่มชื่อคณะนะคะ แล้วก็ลบและก็แก้ไขข้อมูลคณะได้นะคะ ในส่วนของการจัดการแบบประเมินนะคะ เราสามารถเพิ่มหัวข้อแบบประเมินได้นะคะ สามารถมีการเลือกประเภทแบบประเมินนะคะ เป็นแบบตัวเลือกและแบบแสดงความคิดเห็นได้นะคะ ในส่วนของการรายงานการประเมินนะคะ เราสามารถดูได้จากการสรุปรายชื่อของนักศึกษานะคะ ที่เข้าทำแบบประเมินนะคะ ค่ะและยังสามารถนะคะ Export ออกมาเป็นไฟล์ Excel ได้ด้วยนะคะ ค่ะในการจัดการในรายงานการประเมินนะคะ ก็สามารถดูรายงานการประเมินจากการสรุปหัวข้อแบบประเมินได้นะคะ และสามารถ Export ออกมาเป็นไฟล์ Excel ได้เช่นกันค่ะ นี่นะคะ ค่ะต่อไปจะเป็นในส่วนของการ จัดการเว็บเพจนะคะ การจัดการเว็บเพจนะคะ เราสามารถจัดการให้ ตัว เว็บเพจตัวไหนนะคะ ที่จะให้แสดงในหน้าเว็บไซต์นะคะ หรือไม่ให้แสดงก็ได้นะคะ โดยการติ๊กเครื่องหมายถูกหรือเครื่องหมายผิดตรงนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของการจัดการแกลเลอรี่นะคะ เราสามารถเพิ่มอัลบั้มได้นะคะ โดยการพิมพ์ชื่ออัลบั้มเข้าไปนะคะ จากนั้นเราก็มาทำการเพิ่มรูปภาพเข้าไปในอัลบั้มนะคะ โดยการเลือกไฟล์นะคะ เลือกไฟล์ในอัลบั้ม รูปภาพของเรานะคะ แล้วก็ทำการอัปโหลดนะคะ อัปโหลดไฟล์ ค่ะ รูปก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถลบรูปภาพได้นะคะ นี่นะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของการจัดการวิดีโอนะคะ การจัดการวิดีโอนะคะ เราสามารถเพิ่มไฟล์วิดีโอได้นะคะ โดยการใส่ชื่อวิดีโอนะคะ แล้วเราก็คัดลอกนะคะ ลิงก์วิดีโอจาก เว็บไซต์ YouTube นะคะ มาลงตรงนี้นะคะ จากนั้นก็สามารถอธิบายเกี่ยวกับวิดีโอได้นะคะ เราสามารถเพิ่มแล้วก็ลบแก้ไขวิดีโอได้นะคะ ค่ะ จากตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของการจัดการรูปภาพนะคะ เราสามารถเลือกไฟล์รูปภาพนะคะ ที่จะอัปโหลดได้นะคะ พอเลือกแล้วก็ทำการเริ่มต้นอัปโหลดนะคะ แล้วเราก็สามารถลบรูปภาพได้นะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของนักศึกษานะคะ นักศึกษานะคะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ จะต้องทำการเข้าสู่ระบบนะคะ เพื่อทำการประเมินกิจกรรมที่เข้าร่วมนะคะ โดยการคลิกเข้าสู่ระบบนะคะ ค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านนะคะ ชื่อผู้ใช้นะคะ จะเป็นรหัสของรหัสนักศึกษาเองนะคะ ส่วนรหัสผ่านจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ ค่ะ คลิกเข้าสู่ระบบนะคะ ค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ ระบบก็จะฟ้องว่ายินดีต้อนรับคุณมาริสาหล่อเมืองนะคะ คือชื่อของนักศึกษาที่ทำการเข้าสู่ระบบนะคะ เมื่อนักศึกษาเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ นักศึกษาจะต้องทำการประเมินกิจกรรมนะคะ ที่นักศึกษาเข้าร่วมนะคะ คลิกเข้าไปที่กิจกรรมที่จะประเมินนะคะ คลิกทำแบบประเมิน ค่ะ อันนี้คือว่าเราไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้นะคะ ก็เลยฟ้องว่าขออภัยนะคะ คุณไม่ได้รับสิทธิ์ในการประเมินกิจกรรมนี้นะคะ ค่ะ เราก็เข้าไปประเมินกิจกรรม ที่เราเข้าร่วมนะคะ ทำแบบประเมินนะคะ เราก็เข้าไปทำแบบประเมินนะคะ พอทำแบบประเมินเสร็จแล้วนะคะ ก็กดส่งแบบประเมินนะคะ ค่ะ และนักศึกษานะคะ เมื่อทำแบบประเมินเสร็จแล้วนะคะ นักศึกษาก็จะต้องออกจากระบบนะคะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอวิธีการใช้เว็บไซต์ระบบกิจกรรมนักศึกษา กรณีศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตากเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ